ครับผม สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับส้มฉุนสุขแจ่ม Channel อีกแล้ว วันนี้ก็มาล้างเจ้า Toyota Vigo Champ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ ผมล้างรถทีไรฝนตกทุกที แล้วก็มาฉีด เอาแค่พอลูบๆไปครับ จะล้างดีก็เดี๋ยวก็ตกอีกฝน ล้างไปเรื่อยครับ ไม่มีอะไรถ่ายลง ผมก็เลยล้างรถแล้วก็ถ่ายให้ พี่ๆนะน้องๆได้รับได้ชมกันนะครับ แก้เครียดแก้เซ็งไปนะครับ อากาศอย่างนี้นะครับ ฝนตกแบบนี้นะ ว้ายใส่โฟวิ่งนะสนุกเลยครับ ว่ารถเข้าปีที่7แล้วนะครับเนี่ย เข้าปีที่7แล้ว ก็ถือว่าใช้คุ้มเลยครับ ยังไม่เคย เสียอะไรที่หนักๆเลยนะครับ เพราะว่า ใช้มาก็6-7 ปีนี้ละ ผมว่าก็ใช้ทนดีนะรุ่นนี้ ไปถ่ายตรงนู้นครับ เครื่องสัมพันธ์ แรงดีครับถึงใจดี แตะเป็นมาเลยครับ ก็ถือว่าคุ้มเลยนะครับ ราคาก็เบ็ดเสร็จแล้วก็ ล้านหน่อยๆเพราะว่าผมดาว400,000ดาวไป400,000เดี๋ยวนี้รถรุ่นใหม่ออกมาโอ้โหสุดยอดครับ มีทั้ง diff lock มีทั้งVSC Traction Control เขาเรียกอะไรตัวเสถียรภาพการทรงตัวครับ DSC อะไรเนี่ย ดีครับรุ่นใหม่ 6 เกียร์ด้วย รีโวตัวใหม่นะ ผมลองไปดูที่โชว์รูมโอ้โห ราคา โคตรๆครับ ก็สมกับราคาเขาแหละครับ 1.2 ล้าน แต่ก็ได้ความปลอดภัยเยอะ ได้ลูกเล่นเยอะ คุ้มครับ แตกต่างกับตัวที่ผมซื้อมาเยอะมากๆเลย ตัวนี้ตอนที่ผมไปซื้อนะครับ มันอยู่ราคาเงินสดมันอยู่ เท่าไหร่อ่ะ ล้านหนึ่งพอดีนะตัวเนี้ย แล้วก็มาบวกภาษีบวก ต่ออะไรด้วยทะเบียน พรบอีก 1,030,000ผมหมดไป1,030,000รวมยอดนะครับแต่ดาวไป400,000เพิ่งส่งหมดเมื่อ ปีที่แล้วนะครับผ่านมา6 ปี 5 ปี ส่งเดือนละ 10,000 บาท ดาว 400,000ก็ถือว่าคุ้มครับ ซื้อรถเจ้าตลาด ก็ผมเห็นก็มีแต่อิสุกับโตโยต้านะที่ขายแล้วราคาไม่ตก ใช้ก็ใช้ทนนะครับ อะไรก็หาง่ายนะไม่ได้อวยนะครับ <laughs> ไม่ได้อวยไม่ได้อะไรนะครับเพราะว่าผมเจอแบบนั้นจริงๆใช้มาแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆหาง่ายครับ อารมณ์อะไร แล้วทนอีกต่างหาก ใครมีรุ่นนี้อยู่นะครับอย่าขายทิ้งนะครับผมขอร้องเลยนะครับ ใช้มันไปเลยนะครับ เดี๋ยวสักวันหนึ่งมันจะกลายเป็นรถตำนานนะ เพราะว่า พอหมดยุค ตัวนี้แล้วนะหมดยุค Vigo Champ แล้ว ไม่มีตัวไหนอีกแล้วนะครับที่ทำมาแบบเป็นเกียร์กระปุกนะครับเกียร์ four wheel นะ เข้าง่าย ไม่ต้องรอไฟฟ้าของเพื่อนผมเป็นไฟฟ้านะอันนี้ผมไม่ได้ว่าเขานะ เข้าเกียร์บิดเข้าเกียร์ slow กับ เกียร์สี่ล้อรอเป็นพักเหมือนกัน ไปลงน้ำวันนั้นมันเอาไปลุยขี้โคลน เข้าเกียร์ไม่ได้เลยกล่อง ควบคุมไอตัวเกียร์ four wheel ที่ดินน้ำเข้าไปอุด ไฟเซ็นเซอร์ไม่ขึ้นไฟไม่เตือน ไฟไม่แจ้งเตือนที่หน้าปัดว่าเกียร์เข้าไม่เข้าก็ต้องไปเข้าศูนย์อีก ก็เป็นเหมือนกัน ไฟฟ้าครับโดนน้ำมันก็ลองคิดกันดู แต่ตัวนี้เข้าได้เลยเข้าปุ๊บใส่ได้เลยครับ ลุยมิดล้อแหละ โอเคครับ ผมก็จะล้างแค่ลูบๆเอานะครับ ไม่มีอะไรมาถ่ายให้ชมก็ถ่ายรถตัวเองนี่นะครับ โอเคครับผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ